ไม่ผิดพลาดโซโลเซ็นเซอร์และระบบปกติเครื่องวิเคราะห์ปกติเครื่องบินปกติปกติแค่เป้าหมายหายไป ระบบไม่ขัดข้องเซ็นเซอร์ทำงานเอาเราเปลี่ยนไปใช้อินฟราเรดค้นหา เปิดจอความร้อน โซโลโปรดยืนยันสุดท้าย
มันเกิดอะไรขึ้น
คุณคุณชนอะไรหรือเปล่า
ไม่น่าใช่ครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับมันนิ่งไปเลย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเขาแน่ใจหรือเปล่าว่าเครื่องบินถูกยิงตก
เขาแจ้งมาอย่างนั้น
แล้วโดนใครยิงอ่ะ
ไม่รู้ค่ะพวกเขาค้นหาเป้าหมายที่สองอยู่ตอนเครื่องถูกยิง